マラソンの父。
บิดาแห่งมาราธอน
金栗四三。
ปี 1912 ญี่ปุ่นส่งนักวิ่งคานากุริชิโซไปโอลิมปิกสต็อกโฮล์ม เพราะอากาศร้อนจัดกว่า 30 องศาเขาหมดสติไปกลางทางวิ่งไม่ถึงเส้นชัย จนถูกขนานนามว่าผู้หายตัวไปแห่งโอลิมปิก
失敗は成長のもと。
ล้มเหลวคือพื้นฐานการเติบโต
แต่การล้มครั้งนั้นกลายเป็นจุดเริ่มต้นใหม่ ความล้มเหลวครั้งนี้คือแรงผลักดันให้ญี่ปุ่นก้าวทำสิ่งใหม่ คุณปู่ชิโซและทีมวิ่งเลยคิดกันว่า ถ้าอยากไปต่อเราต้องฝึกให้จริงเหมือนแข่งจริง หลังความล้มเหลวที่สต็อกโฮล์มญี่ปุ่นตระหนักว่า ถ้าอยากยืนในเวทีโลกต้องสร้างระบบพัฒนานักวิ่งตั้งแต่มหาวิทยาลัย
ปีคศ 1917 ไทโชที่ 6 มีการจัดโทไกโด